สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง ทักทาย เอฟ ซี ช่วงเก้าโมงนะคะช่วงเก้าโมงของสวีเดน วันนี้อากาศ เป็นยังไงวะติพี่น้อง อากาศเย็นลงเรื่อยๆนะคะเย็นลงแบบต่อเนื่อง ไม่มีที่บ่มีที่ทาว่าฝนสิตกแล้วนะคะพี่น้อง บ่มีที่ทาว่าฝนสิตกแล้วใบไม้ใบไหล หญ้า อยู่อยู่ในทุ่งหญ้านี่เริ่มจะเหลืองแล้วพี่น้อง เริ่มจะเหลือง ใบไม้ก็เริ่มจะร่วง อืมใบไม้ก็เริ่มจะร่วงจะหล่น มันสิประมาณว่าจะย่างเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะ เย็นอากาศเริ่มเย็น เมื่อวานนี่ ที่ยายบนนั่นออกไปเฮ็ด ไปเฮ็ดคลิปแล้วก็ รดน้ำต้นไม้อยู่ระเบียงข้างบ่อนนอนพี่น้อง หนาวเย็นแบบน้ำหมอกน้ำค้างนี่อยู่ตามพื้นเนี่ยเปียก ยายบลบ่ได้ไทยบ่ได้ใส่ถุงเท้าบ่ย่างออกไปเหยียบเย็นละเยือกเลยค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เย็นอยู่เบิดมื้อแหละพอสายๆมาตอนบ่ายเนาะยายบลกินข้าวกินหยังแล้วก็เลยลงไปไปเก็บฟืนใส่บอกให้พ่อใหญ่แล้วก็ไปตัดหญ้าอยู่ด้านหลังที่มีรถแมคโครที่ไอ้นั่นจอดได้หลายเลยแหละพี่น้อง ยายบลก็เลย ไปตัดหญ้าไปตัดหญ้าอยู่นั่นก็จนน้ำมันเบิดเอ้ยจนว่าอ่าแบตเบิดยายบลก็ขึ้นมา ก็ขึ้นมาก็มา อ่ากินข้าวกินหยังก็คุยกับ เอฟ ซี ก็เฮ็ดตัดต่อคลิปโน่นนี่นั่นล่ะพ่อใหญ่แล้วก็มาแล้วก็ อ่ามาเฮ็ดงานต่อ ตกแลงมาพี่น้องฮู้บ่ เมื่อวานนี้บนเขาสวนเด้เขาแบบอยู่อยู่อยู่กับสวนนานนะคะเมื่อวานนี่จนช่วงแลงน่ะ ยายบลก็บ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะบ่ได้เฮ็ดคลิปพ่อใหญ่ไล่ขึ้นมายายบลไอแห้งพี่น้อง ไอแบบอากาศเย็นแล้วไอ บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เมื่อคืนนี่ นอน มัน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 แซนะคะมันแซสมอง มันแซสมองแล้วมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าอันเฮาอ่ะหายใจหายหยังบ่บ่สะดวกอะนะพี่น้อง หายใจหายหยังบ่สะดวก ไอมีไข้ ช่วงแลงๆเมื่อวานนี่ยายบล อันผู้ใดก็ว่ายายบลเที่ยวไข้เที่ยวหยังเที่ยวไออาการแบบนี้บ่แม่นเจ้าเป็นโควิดบ่ยาย ยายบลอยากจะบอกนะว่า ยายบลน่ะกับพ่อใหญ่น่ะซื้อกล้องอันเนี้ย กล้องตรวจอันเนี้ย กล้องตรวจโควิดเนี่ยมาไว้เป็นกล่องเลยพี่น้องคือสงสัยยามใดเฮาก็ตรวจหมู่บ้านยายบลก็ตรวจนะคะนี่หมู่บ้านยายบลก็ตรวจ ตรวจมันก็บ่ได้มีอาการของโควิดพี่น้อง บ่มีอาการของโควิด ซื้อมาเป็นกล่องพี่น้องมันจะมีอยู่ กล่องนี่ห้าห้า ห้าเซตห้าชิ้นคือตรวจได้ห้าครั้งยายบลตรวจไปละสองครั้งสามครั้งแล้วพี่น้อง ก็คือ สงสัยแม่นบ่พี่น้องสงสัยยายบลกะย่านเจ้าของเป็น มันไข้มันเดี๋ยวมันก็ไข้เดี๋ยวมันก็ไข้ แต่ถามว่ามันไข้แห้งบ่มันบ่ได้ไข้แห้งพี่น้อง มันมีไอหรอกอะแบบลมหายใจลุ่มๆนะแบบร้อนๆหุ่มๆจังซี่นะ ยายบลกินยาพาราเด้ กินแต่ยาพาราพาราบ้านเพิ่นนี่แหละพี่น้องกินพาราบ้านเพิ่นนี่แหละ ตัวเดียวนะคะแล้วก็กินน้ำอุ่น เมื่อวานนี่ช่วงเย็นได้กินน้ำร้อนใส่ ใส่บักนาวใส่น้ำผึ้ง แล้วก็อมฮ้อน อมฮ้อนรดน้ำผึ้งนี่ประจำนะคะบ่ให้ขาดเลยก็คือให้คอเฮาชุ่มอยู่ตลอด ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เป็นห่วงเนาะยายบลกับจักสิว่าจังไดร่างกายพี่น้องร่างกายด้วยด้วยที่เรา เป็นภูมิแพ้ต่าง ต่างอากาศต่างบ้านต่างเมืองนำ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่ อยู่บ้านยายบลก็เป็นแต่ยายบลบ่ได้เป็นถึงขนาดนี้พี่น้อง บ่ได้เป็นถึงขนาดนี้ ตื่นขึ้นมาจามตาบวมกินกาแฟล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำยายบลสามารถไปนั่นไปนี่ได้เบิดแต่อยู่นี่ยายบลก็เฮ็ดคือกันเฮ็ดคือเก่าแต่มันเป็นบ่อยมันเป็นมันเป็นหลายกว่าอยู่บ้าน เนาะพี่น้องมันเป็นหลายกว่าอยู่บ้าน ก็ ก็สู้พี่น้องก็สู้ เรามีเพื่อน รุ่นน้องโทรมาหาเมื่อคืนนี่ก็คุยกันจนดึก เขาก็ถามว่าเป็นจั่งใด มักบ่ swedan เป็นตาอยู่ได้บ่บ้านพ่อใหญ่ อยู่ได้นะคะอยู่ได้เพราะว่ายายบลบ่คิดที่จะอยู่ตลอดแบบว่าตลอดยี่สิบสี่แล้วก็ตลอดปีตลอดชาติตลอดปีตลอดเดือน คือเฮาก็มีแผนไปไปมามาถ้าหน้าหิมะหนาวหลายยายบลก็บ่มาอืมยายบลก็บอกกับพ่อใหญ่แล้วว่ายายบลบ่มา ยายบลสิมาช่วงหิมะเบิดอิหยังประมาณนี้ก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาจนกว่าพ่อใหญ่เลาสิเกษียณ เที่ยวไปเที่ยวมาล่ะให้ให้ให้ตัวเองปรับสภาพอากาศได้นะคะ จากที่มาหน้าร้อนเลยเฮาก็สิมาเจอหนาวแน่นิดหน่อยแล้วก็จั่งค่อยร้อนจั่งซี้เนาะก็ค่อยๆปรับเปลี่ยน อ่าฤดูกาลเอาฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูหยังก็ค่อยๆไล่ๆลงมาหามันสิได้แบบว่า อ่าให้เฮาเคยชินจั่งซี้ล่ะพี่น้องอืม ยายบลอยากเว้าอยู่แต่ว่า ยายบลก็มาอื้อช่างมันเถอะ ถือว่า ยายบลก็เตือนไปนะอืมยายบลก็เตือนไปคือกันเตือนว่าเออถ้าจะมาก้าวก่าย อ่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องช่องเรื่องหยังของคนอื่นน่ะจะเอาไปเว้าจะเอาไปแชร์จะเอาไป อ่าเพื่อเป็น วิทยาทานหรือ เผยแพร่ความรู้ว่าเออการอยู่กับ อยู่กับอ่าฝรั่งบ่ได้จดทะเบียนเขาเอิ้นอีหยังอีหยังบ่แม่นอ่าสามีภรรยาเขาเอิ้นจังใดอีหยังถ้าเจ้าอยากเว้าเจ้าเว้าไปเลย นะคะบ่ต้องมาว่าฝากไปบอกยายบนในเด้อจังสั่นจังซี่ เขารู้หมดนั่นล่ะพี่น้อง เขารู้เบิดล่ะหญิงเอ้ยเขารู้แต่ว่า คนเฮาน่ะจะมา จะมาสาธยายแบบ ยาวยืดเหมือนตัวเองรู้อยู่คนเดียวนะ มันไม่ใช่หรอกคนอื่นเขาก็รู้คือกัน เถียงยายบนมาอย่าให้อย่าให้ข่อยอย่าให้ข่อยได้สาวใส่เจ้าเด้อข่อยรู้ประวัติเจ้าเบิดเจ้าอ่ะอ่าหลอกฝรั่งหลอกเอาเงินฝรั่งใส่หนี้ใส่สินคบซ้อนทั้งที่มีสามีอยู่ก็มาหาคบกับฝรั่งระวัง อ่าระวังคนระวังคนปัจจุบันนี่สิรู้ จังสั่นจังซี่ ชีวิตเจ้าอีหยังอ่ะยังอีกยาวไกลเดี๋ยวเจ้าก็รู้เดี๋ยวเจ้าก็รู้สึกคือเหมือนกับว่า พี่น้อง เด็กน้อยเกิดเมื่อวานนี่นะแต่ยายบนบ่ขอเอ่ยชื่อช่องไม่ให้เครดิต ไม่ให้เครดิตไม่ให้ความสำคัญ ว่าอยากให้พี่น้องเขาไปแห่เขาไปเบิ่งให้มันได้ยอดวิวให้มันได้หนาไม่นะคะบ่ต้อง ยายบนจะไม่เอ่ยชื่อช่องนะคะไม่เอ่ยชื่อคนเด็กหูตะว่าเด็กน้อยเกิดเมื่อวาน ฟันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม กล้าสามารถมาสอนรุ่นเฮาขนาดแบบสอนแบบสะใจบ่แม่นสอนอันนั้นเด้พี่น้อง สอนด่า สอนด่าสอนแสะ สุดยอดมากยังว่าสุดยอดยายบนก็เลยว่าเอออีหลาเขาไปเบิ่งประวัติยายก่อนเด้อก่อนจะเอามาเว้านู่นนี่นั่นยายรู้เบิดแต่ว่าแค่ยายออกมาตอบโต้ แต่ว่าเธอน่ะออกมาตอบที่เอาออกมามาออกสื่อเนี่ย ได้รับการอนุญาตจากใครไหม จากเจ้าของช่องบ่เอาสื่อเอาช่องเอาอย่างยายบนมาออกสื่อสาธารณะเนี่ย เหมือนสอนประจานเลยนะไม่ใช่ว่าเตือนนะคะไม่ใช่ว่าเตือนนะคะเขาบอกเขาสอน เขาบอกว่าสิสอนสิบอกเจ้าให้สิบอกให้เจ้ารู้สิสอนให้เจ้ารู้ว่าอีหยังอีหยังคืออีหยังประมาณนี้แล้วใครอนุญาตคุณคะใครอยากจะรู้จากคุณคะอืม พี่น้องถือวิสาสามาก ก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคลมาก แล้วหล่อนนะบอกว่า ผู้ใดก็สิบ่รู้กฎ YouTube บ่ได้รู้แต่เจ้ามันไม่ใช่แค่กฎ YouTube นะ มันมีกฎหมายคุ้มครองพรบคอมด้วยคุณไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเอาเรื่องของเขามาวิจารณ์เอาเรื่องของเขามาออกสื่อ ไปในทางที่ไม่เหมาะสม ทำให้เขาเสียหายเสียเสียชื่อเสียงคุณมีคุณมีความผิด นะคะ ถ้าเจ้าเจ้าอยากเว้า ยกประเด็น อ่ะยกประเด็นเลย ยกประเด็นอย่าให้มีตัวตน แต่มีหลักการ เจ้าเว้าบ่เป็น อีหล่าเจ้าเว้ายังบ่เป็นหญิงเจ้าเว้ายังบ่ถูก เจ้าต้องเว้าเจ้าต้องยกประเด็นขึ้นมาให้มัน ถูกต้องโดยที่ไม่ต้องไปพาดพิงถึงใครไม่ต้องทำให้ใครเสื่อมเสีย แล้วมันจะไม่ได้ย้อนกลับมาหาเราในความเดือดร้อน นางบ่เข้าใจไง นางคิดว่า เออเอามาเว้า เอาหยิบยกเรื่องราวของเฮาช่องของเฮาสื่อของเฮา ออกมาออกสื่อโดยที่ ไม่ได้ถามเราเลย คิดว่าคิดว่าสอนเฮาแล้วเฮาสิมีความปิติยินดีบ่มันเสื่อมเสียไหมมันเอาเฮ็ดให้เขาอับอายขายหน้าบ่คือทุกคนเขารู้หมดแหละว่ากฎ กฎหมายแต่ละ อย่างมันเป็นยังไง กฎหมายแต่ละประเทศ มันเป็นยังไงมันก็ไม่แตกต่างกันแต่ว่า เพียงแต่เขาบ่มาสาธยาย ไล่ให้คนแบบถ้าบ่มีคนถามเฮาจะบ่เว้าพี่น้อง บ่มีคนแล้วเรื่องที่ยายบล อ่าเป็นดราม่าเรื่อง ผัวเมียบ่ได้แต่งจดทะเบียนบ่บ่มีสิทธิ์อื่นน่ะ อันนั้นมันอยู่ที่ข้อกฎหมายแม่นกฎหมายน่ะมันบ่สมบูรณ์แบบเราไม่ได้เป็นเมียสมบูรณ์แบบแต่เฮาสามารถเว้ากันได้อยู่นอกกฎหมายนี่เฮาเว้ากันได้ เว้ากันกับผัวกับเมียกับครอบครัวเฮากับเพื่อนกับฝูงที่สนิทอีหยังธรรมดาโอเคเราไม่ได้ไปพูดต่อสู้กันในเรื่องกฎหมาย เจ้าสิเอามาประเด็นอีหยังมากมายจนไปออกสื่อจงไปออกสาธารณะปานนั้น เดี๋ยวโดนที่เจ้าน่ะกับข่อยบ่รู้จักกันเลยหญิง ข่อยสามารถ โต้แย้งเจ้าได้เว้าให้เจ้าได้แต่เจ้าบ่ยอมรับเจ้ายังว่า ฮู้ ฮู้เรื่องราวข่อยหลายกว่านี้อย่าให้สาวใส่ ว่าข่อยไปหลอกลวงอ่ะว่ายายบลไปหลอกลวง เอาเงินฝรั่งคบ สู้ ซ่อนทั้งที่มีสามีสามีอยู่ไสล่ะคะ เราหลักฐานการที่ยายบลไปหลอกลวงเอาเงินจากฝรั่งอยู่ไสล่ะคะ คุณบอกมาโดยไม่มีหลักฐาน ยายบลเอาผิดได้ ประจานให้เราเสื่อมเสีย อ่าอนาจารเรา ในสื่อสาธารณะโดยไม่มีหลักฐานปรักปรำบอกไปพี่น้อง ไม่กลัวนางบอกว่านางบ่กลัวนางก็เป็นเมียฝรั่งนั่นแหละนางเป็นเมียฝรั่ง ตัวนี้น้อยเขียวเย็นเย็นดำดำ เด็กน้อยรุ่นหลานพี่น้องเด็กน้อยรุ่นหลานยายบล อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องอยากรู้หรอกว่าช่องไหนยายบลไม่ให้เครดิตนะคะไม่ได้ให้เครดิต แค่เอามาบอกซื่อๆว่าเป็นอย่างเขาคือเดือดร้อน เป็นอย่างก็คือว่าเดือดร้อนเรื่องช่องของยายบล ตัวเองจะทำจะทำช่องจะทำ ยูทูบ ก็คิดหาคอนเทนต์ตัวเองไปบ่แม่นว่าเอาเรื่องเล่าของคนอื่นไปเป็น คอนเทนต์ ตัวเอง แล้วคอนเทนต์ที่เอาเรื่องราวเขาไปเนี่ยเอาไปแฉ เอาไปแบบว่า คุณจะเป็นบัวใต้ตมคุณอย่าเป็นวัวเดินวนคุณต้องโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำให้หายใจขั้นเจ้าอยาก วิจารณ์อันนี้คือการวิจารณ์ขั้นเจ้าอยากวิจารณ์อยากก่อกระแสเจ้าไปวิจารณ์ไปก่อกระแสพวกเน็ตไอดอล เขาบ่ได้ว่า ไปก่อกระแสเรื่องราว เรื่องราวเล่าสู่กันฟังว่าเออเขาเป็นจังไดมาจังไดแต่อย่าไป อย่าไปเอาเรื่องที่เสื่อมเสียใส่ร้ายป้ายสีเขามาออกนะเจ้าก็โดนอีก นะคะการเกาะกระแส วิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์เน็ตไอดอลหรือว่าบุคคลอื่นในทางที่เสื่อมเสียคุณโดนนะคะพรบคอม คุณโดน สิบอกให้คันคันคิดสิเฮ็ดยูคิดสิเฮ็ด ยูทูบ อ่ะต้องคิดคอนเทนต์ตัวเองนะคะอย่าไปเอา เรื่องเล่าของคนอื่นมาเป็นคอนเทนต์ตัวเองทำให้คนอื่นเสื่อมเสียไม่ใช่อันนี้ฝากไว้ให้คิดเด้อ อีหล่า เด็ก ปากยังไม่สิ้นกินน้ำนม ยายบลบ่ให้บ่ให้เครดิตเด้อค่ะบ่ต้องอยากรู้ว่าช่องใดนะคะมีสองช่องตอนนี้เอาเรื่องราวของยายบลไปเป็นคอนเทนต์ อืม บ่ต้องเจ้าสิเว้าเจ้าบ่ต้องมาเอ่ยชื่อเจ้าบ่ต้องมาเอ่ยชื่อก็ได้ บ่ต้องมาเอ่ยชื่อก็ได้เอออยากจะเอามาแชร์ประสบการณ์อยากจะมาบอกเมียฝรั่งที่อ่าเขามาเดินสายนี่ อ่ากฎหมายเขาเป็นจังไดถ้าเจ้าได้สามีเจ้าได้แฟนฝรั่งแล้วเจ้าอย่าฟ้าวไปว่าตัวเองเป็นเมียเด้อคันเจ้าพานิกอ่าจดทะเบียนนู่นนี่นั่นกฎหมายเขาจะเป็นจังซี่เจ้าแชร์ไป นะคะเจ้าสอนไป เจ้าให้ประสบการณ์ ให้กับคนที่บ้านรู้ไปแต่อย่ามาเอาชื่อผู้นั้นผู้นี้ไปว่าเอ๊ะคือจังคนนั้นคือจังคนนี้ เจ้าอย่าไปเดือดร้อนเจ้าไปไก่ก้าวก่ายเขา เขาสิแต่งบ่แต่งเขาสิจดบ่จดเขาสิเอิ้นเขาจังไดเขาสิเอิ้นกันแยกกะสร้างมันบ่ได้ผิดกฎหมายแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา อืมทำคอนเทนต์ต้องต้องรู้จักคิด รู้จักหาคอนเทนต์ตัวเอง เจ้าไปเอาเรื่องเล่าวของคนอื่นมาเป็นคอนเทนต์เจ้าของ เนาะพี่น้องว่าบ่เออยายบลก็มานั่งเว้านั่งจ่มสู่ฟัง มามาเว้าสู่ฟังว่าอากาศ เป็นจั่งใด สภาพร่างกายตัวเองเป็นจั่งใดนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงคอยเป็นห่วงเป็นใยแล้วมันก็เหลือเวลาบ่หลายมื้อที่ยายบลจะต้อง อยู่ swedan แล้วก็ต้องกลับบ้านนะคะก่อนจะกลับยายบลก็จะไปหาเพื่อน ไปหาช่องยายเจิมนั่นแหละพี่น้องหลายๆคนก็อยากอยากเห็นภาพที่ยายบลไปเยี่ยมบ้านยายเจิมไปถ่ายรูปนำกันไปนะคะยายบลจะไปแล้วก็จะเข้าไปพักในเมืองนะคะแล้วเช้าแล้วก็วันที่สามสิบยายบลก็จะช่วงบ่ายนะคะก็จะบินกลับประเทศนะคะบินกลับไทย แล้ว ยายบลไปประมาณสองเดือนครึ่งนะคะ จากตุลานะคะต้นตุลาไปถึงยี่สิ สิบ สองธันวาพ่อใหญ่ก็จะบินตามไปนะคะก็จะไปอยู่ยายบลก็จะกลับมา รับเราอยู่ สนามบินนะคะ แล้วก็จะพากันไปเที่ยวแถวๆนั่นแหละแถวทะเลแถวๆใกล้ๆกรุงเทพนะคะจักสามสี่มื้อแล้วก็จะพากันกลับโคราชนะคะ กลับโคราช ไป เบิ่งบ้านเบิ่งซองเบิ่งหยังพาพ่อใหญ่ไป เบิ่งไฮ่เบิ่งนา แล้วก็วันที่สี่ วันที่สี่มกราพ่อใหญ่ก็จะบินกลับมาแล้วยายบลก็จังสิทำ เรื่องขอวีซ่ามาช่วงเบิดหนาว อืมเหมือนเดิมนะคะอันนี้ตามนี้คือแผนเอาไว้เรามาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะคะบ่ต้องบ่ต้องกังวลอีหยังนำยายบลมากมายเด้อค่ะเด้อก็ขอบคุญขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะจังใดก็ ติดตาม อ่าชีวิตบ้านๆของยายบลนี่แหละไม่ได้มีอะไร อ่าโอเวอร์บ่ได้มีหยังเลอะเลอะ perfect นะคะเป็นผู้หญิงบ้านๆเหมือนเดิมนะคะจะอยู่กับฝรั่งคนไหนจะอยู่ยังไงจะกินยังไง ก็อยู่ในสภาพเก่าจะอยู่ ประเทศใดยายบลก็อยู่ในสภาพเก่าทำมาหากินคือเก่าแม่นบ่เฮ็ดก็ได้กินแต่ยายบลก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้องอันนี้เป็นความสุขส่วนตัวนะคะบ่มีไผมาบังคับแล้วก็บ่มีไผมารู้ดีกว่ายายบลได้นะคะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ